สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราก็อยู่ที่มาลดีฟกันแล้วนะฮะ หลายคนอาจจะถามว่าเอ่อตอนเย็นเราทำอะไรกันบ้างนะครับ ตอนเย็นเราก็จะออกมาบริเวณทะเลครับ มาเดินสูดอากาศ แต่วันนี้อากาศไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ ตอนเย็นๆอากาศค่อนข้างที่จะครึ้มฟ้าครึ้มฝน เราไปดูกันครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ Arrival Jetty นะครับ Arrival Jetty Arrival Jetty ที่นี่ก็คือที่ท่าเทียบเรือนั่นเองหรือที่ seaplane จอดนะครับ บริเวณนี้ก็คืออนุญาตให้พนักงานมาได้นะฮะ แล้วก็จะเดินเล่นน้ำแถวๆบริเวณนี้ที่อนุญาตให้พนักงานเล่นได้ครับ ท้องฟ้าวันนี้ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ คลื่นลมค่อนข้างที่จะแรงนะฮะ ก็เดินตามชายหาดไปเรื่อยๆครับ
ต้นไม้ต้นไม้นี่มันน่าจะ รั่วลงไป
เขาเรียกผักอะไรนะเจ๊ผักไหหลำ เขาเรียกผักผักหวานทะเลเนาะเออเขาเรียกว่าผักหวานทะเล สวยมากเลย เอาไปผัดใส่ไข่ก็อร่อยขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ